สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็น ประจำวันอังคารที่ 20 กันยายน 2565 นะฮะ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตกันเนาะ ก็เราจะไปเริ่มกันที่เนี่ยครับควันหลงนะฮะ จากการที่วินิซิอุสโดนเหยียดอีกแล้วนะครับ โดนเหยียดเชื้อชาติอีกแล้วในเกมมาดริดดาร์บี้นะครับ ตอนนี้นะฮะทางลาลิก้าไม่ยอมแล้วนะครับ เดี๋ยวมีเนื้อหากันนะฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม แล้วก็ไปตามนะฮะการขยายสัญญาของสปอนเซอร์อย่าง Emirates เพิ่มเติมนะครับ ด้วยตอนนี้เดี๋ยวเหมือนจะมีการขยายเพิ่มอีกประมาณอีก 3 ปีนะฮะแต่มีรายละเอียดเยอะนะฮะในทั้งตัวเลขนะครับ ทั้งระยะเวลาตั้งแต่แรกนะครับผมตั้งแต่ที่ Emirates มาสนับสนุนเราเนาะจนตอนนี้จะขยายเพิ่มเติมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันและสุดท้ายนะครับ ไปตามดูนักเตะนะฮะทีมเราที่ไปรับใช้ชาติกันหน่อยนะครับ ว่ามีใครกันบ้างนะครับ โอเค ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะฮะ ก็เอาข่าวของวินิซิอุสก่อนเลยนะครับผมก็ควันหลงจากนัดนะฮะมาดริดดาร์บี้นะครับ ที่เกี่ยวกับนะฮะเกี่ยวกับการเหยียดของการเหยียดวินิซิอุสเหมือนเดิมนั่นแหละครับผมก็ รายงานนี้มาจากมาก้านะครับระบุว่าทางเรอัลมาดริดนะครับได้ยื่นเรื่องร้องเรียนนะครับผมไปยังลาลิก้านะครับเรื่องการเหยียดเชื้อชาตินะฮะในแมตช์นะครับมาดริดดาร์บี้นะครับที่ผ่านมาคาดว่าการร้องเรียนนะฮะ จะได้รับการยอมรับเป็น ลักษณะการเหยียดเชื้อชาตินะฮะเพราะว่าการเหยียดเชื้อชาติแบบนี้คือ อย่างที่เราเห็นนะฮะมันมีก่อนเกมอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยเขาบอกว่ามันหนักขึ้นนะครับผมแล้วถ้า ตรวจสอบแล้วนะครับแล้วผิดจริงนะครับแล้วถ้าเป็นฝั่งแฟนบอลของแอตเลติโกเหมือนที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ แอตเลติโกจะโดนปรับนะฮะจะโดนปรับเป็นตัวเงินนะครับซึ่งยังไม่รู้นะครับว่าจะปรับเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนี้ยังตามหาคนที่เหยียดอยู่นะครับผมในส่วนของ TJ โกเปนะครับออกมารายงานนะครับเขาออกมา รายงานคำพูดนะฮะที่วินิซิอุสโดนเหยียดนะครับในจังหวะที่โรดิโก้นะครับและวินิซิอุสไปเต้นนะครับอยู่หน้าอัฒจันทร์นะฮะอัฒจันทร์ของฝั่งนะฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมแฟนของแอตเลติโก้นะครับผม เพราะว่าลูกนั้นโรดิโก้ยิงได้ใช่ไหมเราไปเต้นนะครับคือคำพูดนั้นนะครับเขาบอกว่านะครับ แฟนบอลตะโกนคำว่านะฮะวินิซิอุสไปตายซะนะฮะวินิซิอุสไปตายซะนะฮะและมีอีกคำหนึ่งนะครับคือแบบ ประมาณว่าวินิซิอุสไอ้ลิงอะไรประมาณเนี้ยมีนะครับอันนี้คือผมไม่ได้พูดเองนะครับเป็นสื่อที่เหมือนไปแกะคำพูดมานะครับผมแล้วก็มารายงานกันเนาะโอ้โห โอ้ยเรื่องเหยียดนี่มันคือแบบ มันไม่จบไม่สิ้นเนาะคือแบบเข้าใจนะครับคือนัดนี้มันเป็นนัดแบบศักดิ์ศรีของเมืองมาดริดมันเป็นแบบดาร์บี้แมตช์นะครับมันเป็นน้องๆนะฮะต้องบอกว่าน้องๆของทาง แมตช์เอลกลาซิโกนะครับผมแต่ว่า คือเข้าใจนะฮะว่าวินิซิอุสเขามีประเด็นการถูกเหยียดก่อนหน้านี้เราก็น่าจะให้กำลังใจหรือว่าไม่ต้องพูดอะไรประมาณนี้กันนะครับแต่ตอนนี้มันหนักเกินไปแล้วมันหนักเกินไปแล้วจริงๆครับ ทางลาลิก้านะครับก็จะ ไม่ยอมแล้วนะฮะตรงนี้คือเราร้องเรียนไปแล้วแล้วก็จะมีการประณามกลุ่มแฟนบอลนะครับต้องย้ำว่านะฮะย้ำว่ามันมีเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะครับมันไม่ใช่ทุกคนนะฮะของแฟนบอลแอตเลติโกที่ตะโกนด่านะฮะตะโกนด่าแบบนี้เหยียดแบบนี้นะครับผมมันมีแฟนกลุ่มหนึ่งที่มันแบบ ที่มันอินจัดๆนะครับเสร็จแล้วก็แบบ คิดว่าเขาอาจจะตามตัวไม่ได้มั้งนะฮะเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันนะครับตามตัวไม่ได้เดี๋ยวบทลงโทษมันจะตกไปที่สโมสรรักของตัวเองอย่างแอตเลติโกนะฮะและเดี๋ยวเราจะรู้กันนะครับว่า จะโดนปรับเท่าไหร่หรือว่าจะโดนข้อหาอะไรกันบ้างนะครับ ไปต่อกันที่นะครับผมการขยายสัญญาสปอนเซอร์เพิ่มเติมอย่าง Emirates นะครับหรือ Fly Emirates นะฮะที่หน้าอกของเรานะครับต้องเกริ่นบอกก่อนว่านะฮะ Emirates นะครับผมได้เซ็นสัญญาเป็นสปอนเซอร์ให้กับทางเรอัลมาดริดตั้งแต่ปี 2017 นะฮะถึงปี 2023 นะครับระยะเวลา 6 ปีนะฮะผมแล้วนะครับแล้ว ในสัญญาณตอนนั้นนะครับเขามีการตกลงกันว่าถ้านะฮะระยะเวลาสัญญาที่เซ็นสัญญากันเนี่ยมันเหลือเพียง 1 ปีนะฮะ จะกลับมาคุยใหม่เพื่อจะขยายสัญญาเพิ่มเติมนะครับอันนี้คือเป็นข้อบังคับนะครับแล้วสุดท้ายก็มีการขยายสัญญาเพิ่มเติมจริงนะครับผม การรายงานนี้นะครับเป็นของผู้สื่อข่าวที่มีชื่อว่าลูคัสบัสเซกนะครับผมเขาเป็นหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์การตลาดนะครับของสื่อที่มีชื่อว่า Sport Business นะครับผมเป็นสื่อโปแลนด์นะคนนี้เขาเป็นคนโปแลนด์นะครับผมถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับโปแลนด์นะครับคือ สื่อเนี้ยเขาเป็นสื่อที่ รวบรวมข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการตลาดการเงินรายได้ของพวกสปอนเซอร์และกีฬานะครับผมแต่ส่วนใหญ่เขาจะมุ่งเน้นไปที่กีฬาฟุตบอลเป็นหลักแล้วลีกใหญ่ๆเป็นหลักนะฮะลีกใหญ่ๆเป็นหลักนะครับผมเขาออกมาบอกว่านะครับเรอัลมาดริดและนะครับ Emirates นะฮะผมผู้สนับสนุนสายการบินใหญ่นะฮะได้ตกลงขยายสัญญาสนับสนุน เพิ่มเติมไปจนถึงปี 2026 นะฮะหรืออีก 3 ปีนะครับผมซึ่งอีก 3 ปีนะฮะมันจะมีมูลค่านะฮะตกปีละ 70 ล้านยูโรนะครับอันนี้เป็นข้อตกลงกันครับผม รวมทั้งหมด 3 ปีก็จะตกที่ 210 ล้านยูโรนะครับและมีออปชั่นนะครับถ้าหากเรอัลมาดริดนะครับคว้าแชมป์ รายการใดรายการหนึ่งนะครับผมจะมีโบนัสสนับสนุนเพิ่มเติมอีกรายการละ 7 ล้านยูโรนะฮะอันนี้คือเป็นข้อตกลงที่ทำตกลงกันตั้งแต่เซ็นครั้งแรกเลยนะตอนนี้มาครั้งที่2นะครับถ้า ลงนามเซ็นสัญญากันแล้วนะครับผม ทั้งหมดทั้งทุกปีนะฮะถ้านับจำนวนรวมกันนะครับ ฝ่าย Emirates หรือบริษัท Emirates นะฮะจะสนับสนุนทีมเราเป็นระยะเวลา 9 ปีนะครับผมซึ่งช่วงแรกเขา ถ้าผมจะไม่ผิดไม่น่าจะถึง 70 ล้านยูโรนะครับน่าจะประมาณ 60 ล้านอะไรนี่แหละแต่การขยาย สัญญาเพิ่มเติมมันก็จะเปลี่ยนเรื่องเงินสนับสนุนไปด้วยนะฮะเปลี่ยนเรื่องเงินสนับสนุนไปด้วยเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็จะมีข้อตกลงที่มีโบนัสหากทีมได้แชมป์รายการใดรายการนึงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตกลงกันได้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็ใช้นะฮะสายการบินนะฮะของ Fly Emirates ไปยาวๆนะครับสำหรับทัพเราเนาะก็ดีละที่มี สายการบินใหญ่นะฮะระดับโลกแบบนี้นะครับแล้วก็มีการเซ็นสัญญากันเพิ่มเติมนะฮะอยู่กันไปยาวๆนะครับ และสุดท้ายไปปิดท้ายกันด้วยนะครับผมอัปเดตกันหน่อยนะครับนักเตะ ทีมเราที่ไปรับใช้ชาตินะครับก็เปิดมาคนแรกเลยนะฮะก็บาเบเด้นะครับไปรับใช้อุรุกวัยนะครับผมมีหลายคนนะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยนะครับผม อ่ะสองคนนี้โอ้โหจะดูไกลๆหน่อยนะเอเดนอาซานะครับกับชิโบคุกตัวนะครับ ไปเข้าแคมป์เบลเยียมเรียบร้อยนะฮะ โทนี่รูดิเกอร์ของเรานะครับก็ไปเข้าแคมป์เยอรมันนะครับผม แล้วก็ลูก้าโมดริชของเรานะครับโอ้โหเมื่อก่อนอันนี้มันจะมีคนหนึ่งใช่ไหมก็คือ โควาซิชนะครับแต่โควาซิชก็ไม่ได้อยู่กับเรานะเมื่อก่อนอยู่กับเรานะครับถ้าไปจากเรอัลมาดริดก็จะคือ2คนแต่ตอนนี้เป็นคนเดียวแล้ว โอ้คนนี้ลอฟเลนหรือเปล่าคนเบอร์6นะโอ้โหยังติดอยู่เนาะแต่มันเป็นบอลถ้วยไอ้เนชั่นส์ลีกเนาะมันยังไม่ใช่บอลโลกนะครับมันก็เรียกใครไปก็ได้นะเดี๋ยวบอลโลกก็เรียกใหม่อีกทีหรือว่าเรียกคนใหม่ไปเลยได้นะครับ ไปดูแก๊งบราซิลกันบ้างนะครับวินิซิอุสนะครับมิลิเตาแล้วก็โรดิโก้นะครับ สนุกสนานนะฮะ เดี๋ยวผมคิดว่านะมันจะมีการเต้นกันแน่ๆนะถ้าแบบสมมุติว่ามีการยิงมีการทำประตูได้นะครับผมว่ามีแน่ๆนะครับผม แก๊งบราซิลเขาเป็นแบบนี้กันอยู่แล้วเนาะคือชอบเต้นชอบอันนี้อยู่แล้วนะฮะ ไปต่อนะฮะ ชูอามินี่อันนี้แก๊ง ฝรั่งเศสกันบ้างนะครับแก๊งฝรั่งเศสชูอามินี่นะครับกามาวิงก้านะครับผมแล้วก็ เมนดี้นะฮะก็3คนนะฮะจากฝรั่งเศสแล้วก็ไปนะครับเบนเซม่าไม่ได้นะครับเบนเซม่าเจ็บ <laughs> เบนเซม่าเจ็บอยู่ถ้าไม่เจ็บนี้ไปแล้วนะผมคิดว่าไปเหมือนกันนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับแก๊ง สเปนนะครับก็จะมี2คนนะครับอาเซนซิโอนะฮะแล้วก็กาบาคาวนะครับผมก็2คนนะครับคนที่เดินกับกาบาคาวนี่น่าจะเป็นมาโกสยอเรนเต้เนาะเพิ่งเจอกันในนัดเนี่ยมาดริดดาร์บี้ที่ผ่านมาเนี่ย <laughs> นะฮะก็ แคมป์ทีมชาติมันก็แบบ ไม่เกี่ยวอะไรนะฮะก็คือเป็นไปช่วยชาตินะครับก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคครับผมสำหรับข่าวสารวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยว มันจะไม่มีบอลลีกเนาะมันกว่าจะไปถึงบอลลีกก็ เหมือนโปรแกรม ที่เราจะไปเริ่มใหม่อีกทีก็ช่วงวันที่2น่าถ้าผมจะไม่ผิดนะคืนวันที่2ตุลานะครับผมเวลาตี 2นะฮะจะเหมือนจะเจอกับโอซาซูน่านะที่เป็นนัดกลับมาเล่นในลีกนัดแรกนะฮะ แต่หลังจากนี้มันจะเป็นแบบพักแล้วก็จะมี บอลเนชั่นส์ลีกนะฮะเตะกันอีกนะครับผมมันก็จะอาจจะไม่มีข่าวอะไรมากมายเหมือนเดิมนะครับปกติก็ไม่มีอยู่แล้วยิ่งมาเตะบอลแบบทีมชาติน่าจะไม่มีนะครับแต่ ถ้ามีข่าวพวกแบบทีมไอ้นักเตะเราอะนะยิงได้นะฮะยิงได้ในทีมชาติเดี๋ยวเอามาอัปเดตกันนะครับเดี๋ยวเอามาอัปเดตกันนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ